สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่าสิบกว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ผลไม้ผลึกน้ำแข็งร้อยปี ผลไม้เปลวไฟสีแดงสดร้อยปี เลือดสิบหยดจากสัตว์วิญญาณประเภทมังกร เพียงแต่ชื่อของสิ่งเหล่านั้นทำให้เขารู้สึกว่าไม่พบสิ่งของเหล่านั้นได้ทั่วไป เขาสามารถหาพวกเขาได้ที่ไหน ทางอูรินเริ่มนั่งสมาธิอีกครั้งคราวนี้ เขาเข้าสู่สภาวะนั่งสมาธิได้สำเร็จ เมื่อเช้ามาถึง ผู้อยู่อาศัยทั้งสี่ในหอพักก็ตื่นขึ้น ปรากฏว่าเติมพลังเต็มแล้ว ไปกันเถอะอูลิน ไปกินข้าวกันเถอะ เสียเสีย กระโดดลงจากเตียงของเขา ทางอูรินตอบเขาอย่างช่วยไม่ได้ เจ้ายังไม่ได้ล้างตัวเลย เออ ข้าหิวนิดหน่อย ไปล้างตัวกันเร็ว ทางอูรินพูดขึ้น เสียเสีย ข้ามีอะไรจะถาม เจ้าเคยได้ยินของบางอย่างที่เรียกว่าผลไม้ผลึกน้ำแข็งร้อยปี ผลไม้เปลวไฟสีแดงสดร้อยปีหรือไม่ เสียเสียตกตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งที่ถังอูรินพูด เสียเสียพูดขึ้นว่า ผลไม้ผลึกน้ำแข็งงั้นเหรอ ผลไม้เปลวไฟสีแดงสดงั้นเหรอ แน่นอนข้าเคยได้ยินพวกเขา มันไม่ใช่ผลไม้วิญญาณธรรมดาหรอกหรือ เจ้าสามารถหาได้ง่ายในตลาด เป็นผลไม้ที่มีประสิทธิภาพมากในการบำรุงวิญญาณยุทธการต่อสู้ ด้วยคุณสมบัติน้ำแข็งและไฟ วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้า เป็นประเภทต้นไม้ แต่ผลไม้เหล่านั้นก็มีประโยชน์ต่อเจ้างั้นเหรอ ทางอูรินรู้สึกปิติยินดี หลังจากได้ยินสิ่งที่เสียเสียพูด เขากลัวที่สุดว่าจะไม่มีใครรู้จักสิ่งของเหล่านี้ หรือหาซื้อได้ที่ไหน ถ้าเช่นนั้น ผลไม้วิญญาณเหล่านั้นมีราคาแพงหรือไม่ ทางอูรินลดเสียงของเขาในขณะที่เขาถามต่อไป เสียเสียกล่าวว่าไม่เลว แต่ละอย่างใช้เหรียญประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น เหรียญสหพันธ์ ขึ้นอยู่กับคุณภาพ หมื่นถึงสองหมื่นงั้นเหรอ นี่เป็นจำนวนเงินที่เขาสามารถจ่ายได้ ทางอูรินสดใสขึ้น ถ้าคุณภาพดีแสดงว่ามันเป็นผลไม้ผลึกน้ำแข็งอายุร้อยปีหรืออะไรทำนองนั้นใช่ไหม เสียเสียกรอกตา มีสามัญสำนึกบ้างเถอะ ผลไม้วิญญาณอายุสิบปีก็ถือว่าดีทีเดียว ผลไม้ร้อยปีจะพบได้ในการประมูลเท่านั้น และถือเป็นสมบัติวิญญาณ หากเป็นผลไม้พันปี ก็ถือว่าเป็นสมบัติของสวรรค์และโลก ความหมายของขุมทรัพย์สวรรค์และโลกคือ หาค่าไม่ได้เลย ถังอุรินหัวเราะอย่างขมขื่น ถ้าอย่างนั้น ผลไม้ผลึกน้ำแข็งร้อยปี และผลไม้เปลวไฟสีแดงร้อยปีจะราคาเท่าไหร่ เสียเซี่ยตอบว่า ผลไม้สองชนิดนี้มีให้เห็นทั่วไปมากกว่าผลไม้อื่นๆ แต่ความต้องการก็ค่อนข้างสูงเช่นกันดังนั้น ราคายังคงสมเหตุสมผล ค่าว่ามันอาจจะมีราคา แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน เหรียญสหพันธ์สำหรับการประมูลแต่ละครั้ง ถังอุรินตกตะลึง เมื่อได้ยินเรื่องราคา แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน สำหรับแต่ละอย่าง ตามคำอธิบายของแสงสีทอง ว่าเขามีเวลาเพียงครึ่งปีในการค้นหาสิ่งของเหล่านี้ เขาจะได้รับความสามารถที่จะได้รับเงินจำนวนมากเช่นนี้ได้อย่างไร อูริน เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ทำไมจู่ๆถึงถามแบบนี้ล่ะ ผลไม้วิญญาณมีประโยชน์น้อยสำหรับเรา เนื่องจากผลของยานั้นแรงเกินไป พวกมันอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตมนุษย์ด้วยซ้ำ เว้นแต่จะเป็นสถานการณ์ที่ไม่เหมือนใคร ปกติแล้วสิ่งเหล่านี้จะไม่ใช่สิ่งที่เจ้าต้องการใช้ อาจส่งผลต่อรากฐานของเรา อาจมีผลข้างเคียง ผลไม้พันปี ควรได้รับการยกเว้นแต่นั่น ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนสามารถหามาได้โดยง่าย ผลไม้วิญญาณพันปี สามารถนับได้ว่าหายากเหมือนสัตว์วิญญาณ ถ้ามันถึงหมื่นปี มันก็จะมีจิตวิญญาณของมันเอง อารมณ์ของถังโอรินค่อยๆสงบลง และเขามองไปที่เสียเซี่ย เสียเซี่ย เจ้าช่วยพาข้าไปที่บ้านประมูลในช่วงวันหยุดสัปดาห์นี้ได้ไหม ข้าไม่เคยก้าวเข้าไปในบ้านประมูลมาก่อน ได้เลย เสียเซี่ยตกลง โดยไม่ต้องคิดอะไรเลย เขาเป็นคนที่ปฏิบัติต่อคนแปลกหน้าอย่างเย็นชา แต่เขาเปลี่ยนไปอย่างมาก เมื่อปฏิบัติต่อเพื่อน เสียเซี่ย เป็นคนที่มีลักษณะตรงไปตรงมา เสียเซี่ยย้ายไปล้างหน้า แต่ทางโอรินกลับมาและดึงเครื่องมือวิญญาณสื่อสาร ที่ไม่ค่อยได้ใช้ของเขาออกมาจากวงแหวนวิญญาณประเภทการจัดเก็บ เขาโทรหาผู้ติดต่อรายแรกที่เก็บไว้ในเครื่องมือสื่อสาร อูริน มีอะไรงั้นเหรอ เสียงที่คุ้นเคยของหมาเทียนไหลมาจากปลายสายอีกด้านหนึ่งของเครื่องมือสื่อสาร ท่านอาจารย์ ท่านจะมาที่เมืองทะเลตะวันออกในช่วงวันหยุดสัปดาห์นี้หรือไม่ ทางอูรินถาม มาเทียนถามว่าทำไม เจ้ามีคำถามเกี่ยวกับการตีขึ้นรูปหรือไม่ ทางอูรินตอบว่าไม่ แต่ข้ามีเรื่องจะคุยกับท่าน หมาเทียนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าเยี่ยมมาก อาจารย์ก็มีเรื่องจะคุยกับเจ้าด้วย ข้าจะไปในตอนบ่ายของวันหยุดนั้น ตกลง ข้าจะรอที่ทำงาน ถังโอรินตอบด้วยความเคารพ ดวงตาของถังโอรินบ่งบอกถึงการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งทันทีที่การสื่อสารสิ้นสุดลง ผนึกนั้นอยู่ที่นั่น แต่เขามีเวลาเพียงครึ่งปีเท่านั้น สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดตอนนี้คือเงิน เขาต้องการหารายได้เพิ่มกระนั้น เขารู้ดีว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของเขา มันเป็นไปไม่ได้ เขาต้องคิดหาวิธีอื่น กิน เรียน แข่งขันเลื่อนห้อง วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทั้งสามคนของถังโอริน เริ่มถูกมองจากฝูงชนนับครั้งไม่ถ้วนตลอดทั้งวัน นี่เป็นเพราะเหตุการณ์ที่ประตูทางเข้าเมื่อวันก่อน หลายคนพบว่ามันแปลกที่ทั้งสามคนของถังโอรินไม่ถูกลงโทษโดยสถาบัน อันที่จริงทุกอย่างดำเนินไปอย่างปกติ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย จำนวนนักเรียนที่รวมตัวกันรอบๆอู่จางคง เพื่อเฝ้าดูเขาเพิ่มมากขึ้นในขณะนี้ มากจนอาจารย์จำนวนมากไม่สามารถเข้าไปได้ หลังจากการต่อสู้ของวันก่อน ชื่อเสียงของเจ้าชายที่หยิ่งผยองได้มาถึงระดับใหม่ทั้งหมด ตอนนี้เขาไม่ใช่แค่เจ้าชายที่หยิ่งผยองของนักเรียนหญิง แต่เขาเป็นเจ้าชายที่หยิ่งผยองของทั้งโรงเรียน แต่ทว่าทั้งหมดนี้อูจางคง ไม่ได้แสดงปฏิกิริยาใดๆ และเขายังเป็นตัวเองเหมือนเดิม ในการแข่งขันหลังเลิกเรียนกับห้องที่สองถังอูริน เสียเซี่ยและกูเย่ ไม่ได้ใช้ความแข็งแกร่งมากเกินไป คู่ต่อสู้ของพวกเขามีเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่มีวงแหวนวิญญาณร้อยปี และเมื่อต้องเผชิญกับการประสานงานของทั้งสามคนของถังอูริน คู่ต่อสู้ก็ทำอะไรไม่ถูกเลย เสียเซี่ย ได้รับการสนับสนุนจากพลังยิงของกูเย่ และสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดาย สามการต่อสู้ สามชัยชนะ ด้วยการเพิ่มการต่อสู้แบบระเบิดที่ประตูเมื่อวันก่อน ห้องที่ห้า ได้กลายเป็นจุดสนใจของความสนใจของทั้งโรงเรียน พรุ่งนี้เป็นวันหยุดของพวกเขา และหลังจากวันหยุดของพวกเขาก็ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องท้าทายห้องเรียนที่หนึ่ง ห้องเรียนที่หนึ่งของทุกชั้นปี แตกต่างไปจากที่อื่นอย่างสิ้นเชิง นั่นเป็นเพราะว่าห้องเรียนที่หนึ่งเป็นการรวมตัวกันของอัจฉริยะที่โดดเด่นที่สุดในปีนั้น ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ห้องที่หนึ่งไม่เคยแพ้ห้องที่ต่ำกว่าอันดับของพวกเขา หลังจากรับประทานอาหารเย็นทางอูรินและเสียเซี่ย เตรียมที่จะกลับไปที่หอพักของพวกเขา แต่กูเย่หยุดพวกเขาไว้ พรุ่งนี้เจ้าสองคนจะไปไหน เร็วเข้าบอกข้าด้วยไม่เช่นนั้น เจ้าจะโทษข้าไม่ได้ที่ทำตัวหยาบคาย กูเย่พูดด้วยมือของเธอที่เท้าเอว และแสดงออกอย่างดุเดือด แม้ว่าเธอจะไม่สวยเป็นพิเศษ แต่เธอก็สวยอย่างแน่นอน ด้วยรูปลักษณ์ของเธอเช่นนี้ คนอื่นๆก็อดหัวเราะไม่ได้ ทำไมเราต้องบอกเจ้าว่า เรากำลังจะไปไหนหรือทำอะไร เสียเสียพ่นลมออกมา ปากของกูเย่กระตุกขณะที่เธอพูดว่า ข้าได้ยินสิ่งที่พวกเจ้าพูดตอนที่เรากำลังกินข้าวกันอยู่ พรุ่งนี้พวกเจ้าจะออกไปข้างนอกไม่เป็นไร ถ้าเจ้าไม่บอกข้า แต่ข้าจะไปหาอาจารย์อูและขอให้เขาฝึกเพิ่มเติม แล้วเจ้าสองคนจะลืมเรื่องเที่ยวพรุ่งนี้ไปได้เลย และไม่ว่าในกรณีใด เราจะทำการต่อสู้กับห้องที่หนึ่งในไม่ช้าดังนั้น การฝึกฝนเพิ่มเติมจึงเหมาะสม เจ้าน่ารังเกียจมากเสียเสีย มองไปที่เธอเรียกดวงตาที่เบิกกว้าง ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเรืองแสง กูเย่สูดอากาศเย็น ข้าแค่น่ารำคาญมีปัญหาหรือไม่ จะบอกหรือไม่บอก ทางอุรินจึงรีบจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยพูดขึ้นว่า กูเย่ ข้าเป็นคนขอให้เสียเสียพาข้าไปที่บ้านประมูลในวันพรุ่งนี้ ข้าไม่เคยไปมาก่อน กูเย่ยิ้มพูดขึ้นว่า ดี แล้วเราจะไปด้วยกัน เสียเสียหลีกเลี่ยงการมองเธอในขณะที่เขาพูด ใครอยากให้เจ้าไปด้วย มันเป็นเรื่องของผู้ชาย กูเย่ตอบว่า ข้าไม่ได้บอกว่าข้าต้องการไปกับเจ้าเช่นกัน ด้วยพฤติกรรมที่น่ารังเกียจของเจ้า มันจะไม่เป็นไร ถ้ามีแค่ข้ากับอูหลิน เสียเสีย มองเธออย่างสงสัย แม้ว่าเขาจะอายุเพียงเก้าขวบแต่ทางอูหลินก็ยังหล่อเหลาเป็นพิเศษ เสียเสียพูดขึ้นว่า เป็นไปได้ไหม ที่เจ้าชอบอูหลิน เจ้าอายุแค่นี้แต่เจ้าก็โตเต็มที่แล้ว เจ้ากำลังรนหาที่ตายงั้นเหรอ กูเย่ยกมือขึ้น ส่งลูกบอลน้ำแข็งพุ่งเข้าหาเขาเสียเสีย หลบเลี่ยงอย่างวุ่นวาย ฮ่าฮ่า ดูเหมือนว่าข้าพูดถูก ข้าจะไปบอกอาจารย์อูว่าเจ้ากำลังติดตามตัวอย่างที่ไม่ดีตั้งแต่เด็ก ถ้าอยากตายก็ทำได้ กูเย่ พุ่งตัวไปข้างหน้า มีแสงจ้ารอยออกมาจากมือของเธอ ขณะที่เธอได้ตามเสียเสีย ทางอูรินมองพวกเขาสองคนอย่างช่วยไม่ได้ เขาคุ้นเคยกับฉากทะเลาะกันมานานแล้ว ทั้งหมดที่เขาทำได้คือยกแขนขึ้น และหยุดการต่อสู้ของพวกเขา ในที่สุดทั้งสามคนก็ออกเดินทางแต่เช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น เสียเสียต้องการออกไปก่อน เพื่อสลัดกูเย่ แต่ก็ไม่สามารถทำได้กูเย่ รอพวกเขาอยู่ที่ประตูหอพัก เสียเสีย บ้านประมูลอยู่ที่ไหน ทางอูรินถามอย่างสงสัยขณะเดิน เสียเสียชำเลืองมองกูเย่ ยิ้มไปทางด้านข้างพูดขึ้นว่า มันอยู่ในพิพิธภัณฑ์ ทะเลตะวันออก บ้านประมูลของเมืองทะเลตะวันออกของเรา ถูกรวมเข้ากับพิพิธภัณฑ์ มีสถานที่พิเศษเพื่อจัดแสดงสินค้าประมูลในพิพิธภัณฑ์ พวกเขายังจะจัดประมูลเป็นระยะไปดูสินค้าที่นิทรรศการกันเลย เวลาประมูลก็จะแสดงอยู่ที่นั่นด้วย กูเย่ถามทางอูรินด้วยความสงสัย อูริน ทำไมเจ้าถึงอยากไปบ้านประมูล ข้าไม่เคยเห็นเจ้าสนใจเรื่องนี้มาก่อน ทางอูรินกล่าวว่า มันเป็นเพียงแค่ความตั้งใจอย่างกระทันหัน ไปดูกันเลยดีกว่า พิพิธภัณฑ์ทะเลตะวันออกตั้งอยู่ทางใต้ของใจกลางเมืองทะเลตะวันออกเป็นอาคารที่เรียบง่ายและไม่มีการตกแต่งประกอบด้วยอาคารหลักหนึ่งหลังและอาคารรองสองหลังอาคารหลักมีการจัดแสดงตัวอย่างสัตว์วิญญาณหายากทุกประเภทเมืองทะเลตะวันออกได้เก็บสิ่งของและสัตว์วิญญาณทุกประเภทในช่วงวัยต่างๆ ด้านซ้ายมือเป็นอาคารรองซึ่งเป็นพื้นที่จัดแสดงสินค้าของร้านประมูลที่เสียเซี่ยพูดถึงสำหรับบ้านประมูลนั้นมันอยู่ที่ชั้นบนของอาคารหลักพื้นที่จัดแสดงสินค้าของบ้านประมูลภายในอาคารรองไม่จำเป็นต้องมีคนซื้อตั๋วเพื่อเข้าชมและใครก็ตามสามารถเข้าไปได้โดยตรงตามที่จะพอใจ จำนวนคนที่ดูสินค้าภายในมีจำนวนเพียงไม่กี่คน อาคารรองมีทั้งหมดสี่ชั้นแม้ว่าจะเป็นเพียงอาคารรองแต่ขนาดของมันยังใหญ่โตเมื่อมองจากภายนอกตัวอาคารมีความกว้างอย่างน้อยสองร้อยเมตรเมืองทะเลตะวันออกเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสองบนชายฝั่งตะวันออกและเป็นบ้านประมูลเพียงแห่งเดียวของเมืองแน่นอนว่าขนาดของมันต้องใหญ่โต สินค้าถูกจัดแสดงทั้งสี่ชั้นแต่ทว่าพวกเขาถูกแยกตามเกรดโดยธรรมชาติแล้วของหายากและมีราคาแพงกว่าบางรายการจะแสดงเฉพาะในพื้นที่ที่พิเศษที่ไม่เปิดให้ใครเห็นเท่านั้น ทันทีที่พวกเขาเข้ามาทั้งสามคนเห็นป้ายขนาดมหึมาที่แสดงให้เห็นว่าชั้นแรกถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่อุปกรณ์วิญญาณและอุปกรณ์ที่ไม่ใช่วิญญาณภายในสองแผนกนี้พื้นที่อุปกรณ์วิญญาณถูกแบ่งออกเป็นส่วนโลหะที่ไม่ธรรมดาและส่วนอุปกรณ์วิญญาณที่เสร็จสมบูรณ์ที่ใหญ่กว่า เราจะไปที่ไหนเสียเซี่ยสามารถคาดเดาจุดประสงค์ของทางโอรินในการมาที่บ้านประมูลได้ไม่ชัดเจนแต่เขายังคงถามทางโอรินโดยตรงทางโอรินกล่าวว่าไปที่แผนกอุปกรณ์ที่ไม่ใช่วิญญาณข้าต้องการดูว่าพวกเขากำลังประมูลผลไม้สองชิ้นที่ข้าบอกเจ้าเกี่ยวกับวันนั้นหรือไม่ ผลไม้วิญญาณงั้นเหรอเจ้าต้องการซื้อผลไม้วิญญาณงั้นเหรอกูเย่ถามอย่างสงสัย ทางอุรินกล่าวว่าข้าไม่ต้องการซื้อจริงๆข้าแค่สงสัยนิดหน่อยและอยากจะลองดูแค่นั้นเองแม้ว่าเสียเซี่ยและกูเย่จะเป็นเพื่อนของเขาแต่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับราชามังกรทองก็เป็นสิ่งที่น่าตกตะลึงเกินกว่าจะเล่าให้พวกเขาฟังพวกเขายังเด็กมากแต่เขารู้ว่านี่เป็นความลับประเภทที่เขาไม่สามารถบอกใครได้อย่างแน่นอน งั้นเราไปกันเถอะเห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเสียเซี่ยที่มาที่นี่เขาดูสบายใจในขณะที่เขาแนะนำอีกสองคนเข้าไปในห้องโถงนิทรรศการบริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยตู้กระจกขนาดมหึมาภายในพวกเขามีสิ่งมากมายนับไม่ถ้วนที่ทางอุรินไม่เคยได้เห็นมาก่อนรายการที่ถูกที่สุดยังคงมีราคาอย่างน้อยหนึ่งแสนเหรียญสหพันธรัฐกล่องแก้วเหล่านี้ผลิตขึ้นโดยใช้โลหะผสมโปร่งใสพิเศษและมันเทียบไม่ได้กับกระจกธรรมดาอย่างแน่นอน นี่คือส่วนของผลไม้วิญญาณ เจ้าไปดูได้ หลังจากที่พวกเขาเข้าไปในห้องสี่เหลี่ยมที่กว้างขวางเสียเซี่ยก็หยุด ห้องนี้มีพื้นที่ประมาณสามร้อยตารางเมตร มันมีผลไม้วิญญาณและพืชหายากทุกประเภท ผลไม้วิญญาณทุกลูกมีคำอธิบายติดอยู่ หญ้าวิญญาณมังกรอายุสิบปี พืชหายากราคาประมูลเริ่มต้น สองแสนหกหมื่น เหรียญสหพันธรัฐ และคาดว่าจะขายได้ระหว่าง สามแสน ถึง สามแสนห้าหมื่น เหรียญสหพันธรัฐ ผลไม้ผนึกน้ำ อายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ผลไม้วิญญาณที่หล่อเลี้ยงร่างกาย สำหรับผลไม้ชนิดนี้ ราคาประมูลเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญสหพันธ์ ราคาที่คาดว่าจะขายได้คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญ ถึง สองแสนหนึ่งหมื่น เหรียญสหพันธ์ พวกมันมีราคาแพงมาก ถังอูหลิน มองดูผลไม้วิญญาณทั้งหมด และทำหน้าบูดบึ้ง เขารีบมองอีกครั้งและในที่สุด ก็พบผลไม้ที่เขากำลังมองหา มันอยู่ในพื้นที่สุดท้ายที่เขาค้นหา ผลไม้ผลึกน้ำแข็ง สี่สิบ ปี ผลไม้วิญญาณประเภทน้ำแข็งหายาก หล่อเลี้ยงวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทน้ำ นอกจากนี้ยังสามารถช่วยเพิ่มพลังวิญญาณได้อีกด้วย ราคาประมูลเริ่มต้นสำหรับผลไม้นี้ตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญสหพันธ์ ราคาขายที่คาดหวังคือ สองแสนสองหมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น เหรียญสหพันธ์ ผลไม้เปลวไฟสีแดงสดอายุ สี่สิบ ปี ธาตุไฟหายาก หล่อเลี้ยงวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทไฟ และสามารถช่วยเพิ่มพลังวิญญาณได้ ราคาประมูลเริ่มต้นสำหรับผลไม้นี้คือ หนึ่งแสนหกหมื่น เหรียญสหพันธ์ และคาดว่าจะขายได้ระหว่าง สองแสนสองหมื่น ถึง สองแสนสามหมื่น เหรียญสหพันธ์ ผลไม้ผลึกน้ำแข็ง เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเป็นประกายโปร่งแสง และมีสีฟ้าอ่อน ผลไม้ผลึกน้ำแข็ง อายุ สี่สิบ ปีนี้ มีขนาดใกล้เคียงกับผลไม้ลำไย เมื่อมองภายใต้แสงไฟจะมองเห็นเส้นคลื่นสีขาว ผลไม้เปลวไฟสีแดงสดเป็นผลไม้วิญญาณที่มีสีแดงเข้ม และมีประกายสีทองอ่อนส่องประกายอยู่บนพื้นผิว ขนาดของมันใหญ่กว่าผลไม้ผลึกน้ำแข็งเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หลังจากตรวจสอบด้วยตาของเขาเองว่าผลไม้วิญญาณทั้งสองมีอยู่จริง ถังอูหลินเชื่อมั่นในคำพูดของร่างสีทองเพิ่มขึ้นเล็กน้อยกระนั้น อายุของผลไม้ทั้งสองนี้ก็ยังห่างไกลจากผลไม้ร้อยปีที่เขาต้องการ ใช่แล้วมันคือสิ่งนี้แหละ เสียเซี่ยปรากฏตัวขึ้นโดยไม่คาดคิด และเดินไปที่ด้านข้างของถังอูหลิน นี่คือผลไม้ผลึกน้ำแข็ง และนั่นคือผลไม้เปลวไฟสีแดง ถังอูหลินพึมพำ แต่พวกมันไม่ใช่ผลไม้ร้อยปี เสียเซี่ยตอบว่า นี่คือการประมูล ยิ่งสินค้าหายากมากเท่าไหร่ ระดับของการประมูลก็จะสูงขึ้นเท่านั้น นี่เป็นเพียงสินค้าปกติของชั้นแรกเท่านั้น ข้าเชื่อว่าผลไม้ร้อยปีสามารถพบได้ที่ชั้นสอง แต่เราไม่สามารถขึ้นไปชั้นสองได้ ถังอูหลินถามว่าทำไม เสียเซี่ยตอบว่าในการเข้าสู่ชั้นสองเจ้าจะต้องจ่ายเงินมัดจำก่อนเพื่อให้ได้คุณสมบัติในการประมูลหรือไม่อย่างนั้นเจ้าต้องเป็นมืออาชีพอันดับสามถึงจะสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ เงินมัดจำงั้นเหรอเงินมัดจำนี้เท่าไหร่ถังอุรินถามเสียเซี่ยมองเขาด้วยท่าทางแปลกๆดูเหมือนเจ้าจากกระหายที่จะได้ผลไม้ผลึกน้ำแข็งร้อยปีและผลไม้เปลวไฟสีแดงสดอย่างนั้นหรือไม่อย่างนั้นทำไมเจ้าถึงจริงจังนัก ถังอุรินถอนหายใจอย่างอ่อนโยนและพูดว่าได้โปรดอธิบายต่อเถอะเมื่อสังเกตความขมขื่นในสายตาของอูหลินเสียเซี่ยก็ขมวดคิ้วพูดขึ้นว่าอูหลินเจ้าได้พบกับอะไรบางอย่างใช่ไหม ถังอูหลินส่ายหัว ข้าไม่อยากโกหกเจ้าและข้าก็บอกเจ้าไม่ได้เช่นกันถ้าเจ้าไม่อธิบายข้าจะไปถามคนอื่น หลังจากที่เห็นว่าถังอูหลินกำลังจะย้ายออกไปเสียเซี่ยก็รีบหยุดเขา ตกลงตกลงข้าจะบอกเจ้า ยอดรวมเงินมัดจำคือหนึ่งแสนเหรียญเพื่อเข้าสู่ชั้นที่สองเมื่อเจ้าไปถึงชั้นที่สามเจ้าต้องจ่ายเพิ่มอีกหนึ่งแสนเหรียญในการมัดจำเมื่อเจ้าย้ายไปชั้นที่สูงขึ้นมูลค่าของสินค้าจะเพิ่มขึ้นและยอดรวมของเงินมัดจำก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน แสนเหรียญงั้นเหรอทางอุรินได้เก็บเงินเป็นจำนวนมากในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาและสามารถเก็บเงินรวมได้หนึ่งแสนเหรียญแต่ทว่าจำนวนเงินมัดจำเท่านั้นทำให้เขาท้อแท้จากนั้นเขาก็จำได้ว่าเสียเซี่ยพูดถึงมืออาชีพอันดับสามมืออาชีพอันดับสามจะมีสิทธิ์เข้าร่วมหรือไม่ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ